ไฟยังไม่ทันมอดล่าสุดดราม่าระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และนางเอกหมอลำ ลุกลามหนักขึ้นเรื่อยๆ หลังจากทั้งคู่ โพสต์เดือดรัวๆ แบบไม่มีใครยอมใคร ล่าสุดเพื่อนๆในวงการหรือฝั่งคนใกล้ชิด ก็เริ่มมีการโต้กลับกันแบบสาดคำแรง ใส่อารมณ์เดือดไม่มีกรอง ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ประโยคที่ชาวเน็ตตีความว่ากำลังพาดพิงใครบางคนว่า ฮ่าฮ่าฮ่าคือปึกแท้สู่กินปลาแน่ อยากกินแต่คอจุดๆหลายจ้าพี่ แม้ไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่บรรยากาศในคอมเมนต์ก็ชัดเจนว่า แฟนๆ จับกลิ่นดราม่าได้เต็มๆ หรืออาจจะได้เห็นไลฟ์สดใครบางคนที่แซะมาก่อนหน้านี้ทำให้ผู้ใหญ่บ้านเดือดแรงขนาดนี้ ถัดมาไม่นานนางเอกหมอลำก็ออกมาโพสต์ด้วยข้อความชวนตีความไม่แพ้กันว่า ซันพรุ่งนี้อย่าเซอร์ไพรส์แรงนะ เดี๋ยวตั้งรับไม่ทัน แถมยังมีแคปชั่น ต่อท้ายดูเด็ดเผ็ดร้อน จนแฟนคลับถึงกับเข้าไปเม้นว่าใส่มาเลยแม่ และล่าสุดดราม่านี้ยิ่งเดือดเข้าไปอีก เมื่อมีเพื่อนของแต่ละฝั่ง ออกมาคอมเมนต์กันแบบไม่มีเม้นโต้กลับกันด้วยภาษาดุเดือดจนบางข้อความ ถึงขั้นมีคำหยาบและประโยคแซะกันแบบไม่ไว้หน้าทำเอาโซเชียลลุกเป็นไฟแทบทุกโพสต์ที่เกี่ยวข้อง ปากดีไม่หยุดดีนักฟ้องโลด เอาเงินคืน อย่าสำคัญตัวผิดหลายคนเขารู้ทันหมดแล้วเด้อ จะเป็นแฟนหรือศัตรู แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือเมนโพสต์มาก แม้ทุกฝ่ายจะยังไม่ได้ออกมาเคลียร์หรือพูดอะไรแบบเป็นทางการ แต่กระแสในโลกโซเชียลยังคงร้อนแรง และดูท่าว่าจะไม่จบง่ายๆ เพราะยังมีพยานรู้เห็น และฝ่ายเผือกขั้นเซียน รอปล่อยข้อมูลเพิ่มเติมอีกเพียบ ตอนนี้แฟนๆ หลายคนได้ แต่รอว่าใครจะออกมาไลฟ์สดก่อน หรือจะมีโพสต์ฟาดกลับอีกรอบในคืนนี้หรือพรุ่งนี้ งานนี้บอกเลย ไม่พักไม่แผ่ว ไม่จบง่าย ความร้อนแรงของดราม่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กับนางเอกหมอลำ ชื่อดัง ยังเดินหน้าต่อแบบไม่มีพักล่าสุด เริ่มมีคนวงใน และเพจจอมเผือก บางเพจโผล่มาเสริมทัพเบาๆ พร้อมโพสต์ภาพ และข้อความปริศนาที่ดูเหมือนจะมีข้อมูลวงใน ซึ่งทำให้แฟนคลับถึงกับตาโตพร้อมแยกขั้วกันอย่างชัดเจน บรรยากาศตอนนี้คือเดือดไม่หยุดแฟนคลับ แต่ละฝ่ายก็เริ่มปกป้องคนที่ตนเองรัก พร้อมกับพ่นไฟใส่อีกฝั่งแบบไม่มียั้ง และโลกออนไลน์มันไว ใครที่พิมพ์ก่อนคิดทีหลังก็อาจกลายเป็นคนที่ต้องอธิบายทีหลังไปตลอดชีวิตก็ได้เด้อ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ เม้นอย่างมีสตินะครับ แฟนๆที่น่ารักทุกท่าน